พักยกสองสี่ ครบจบทุกความมัน ลุ้นสนุกทุกวัน แอดเลย แอทพีเคสองสี่
ได้ไปแค่สองแดงหนึ่งดำนะครับ ต้องการให้ดี เขียวครับเอาขาวไปติดชิ่งไว้
เขียวครับ
ผู้ตัดสินก็ธานินพุทธมณฑลครับ หรืออ้วนกินรี
ภาสกรเก้า
ก็เป็นนักสนุกเกอร์หนึ่งคนครับนะก็ลงแข่งด้วยนะฮะถ้าวันไหนไม่ตัดสิน
<laughs>
ก็ลงแข่งขันรายการไหน อยากเป็นนักกีฬาก็จะสมัครลงแข่งขัน
คือการที่คัดเอานักสนุกเกอร์มาทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินเนี่ยถือว่าเขาแม่นกติกา
ครับ
และรู้ทางหนีทีไล่รู้เล่ห์เหลี่ยมของผู้เล่นด้วยบางทีบางทีลูกใกล้เนี่ยอาจจะทัชชิ่งบอลหรือเปล่าหรือว่าลูกติดไม่ติดเนี่ยผู้เล่นเนี่ยอาจจะมีวิธีการ
ครับ มีแท็กติก
เออให้ผู้ตัดสินเช็ดหน่อยเผื่อจะขยับไปเห็นได้แม่โอ้ไปใหญ่แล้วทีนี้ไม่มีสี
เซฟเกินไปฮะ
ไม่ ไม่มีสีก็เอาน้ำตาลไปแอบอีกลูกนึง
หนึ่ง
สู้ยี่กันแปด <laughs> สู้ยี่สิบกันแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนน้ำตาลไปแอบนะเหมาะที่สุด
หรือสู้เหลืองเลยเปล่า
มันไม่น่าเล่นนะเพราะแต้มนำอยู่
<laughs>
เหลืองครับ
เหลืองนี่ก็ไม่คิดว่าไม่น่าจะตบนะน่าจะแปะหลังเหลือง
ไม่เน้นนะน่าจะแปะฮะ
อืม
ภาสกรหนึ่ง
ออกแรงไปเมื่อกี้แปะไม่ติดเหลือง
รอจังหวะเหมือนกันเอฟนี่รอให้ภาสกรหนียากกันยากนี่เปิดหน้าทีเดียวก็สี่สิบหกแต้มไม่พอแทงนะยังมีโอกาสนะครับแดงยังเหลืออีกเยอะแปดลูก
ครับ ดึงไงครับ อืมยังดีเลยนะฮะ อืมลง <laughs> โอ้ดูภาพช้าอีกที ลงไป
หนึ่ง
<laughs> มันเป็นเหลี่ยมที่แบบโอ้โห นี่เขากันนะ พูดดีโอ้เหมือนเช็ดเลย
อืม
ก็ก็กะกันนะแล้วก็ผิดเหลี่ยมด้วยกันแล้วแบบ ขาวนี่ต้องตายแล้วฮะ
ต้องเช็ดน้ำเงินแล้วเอฟแต้มตามหลังเยอะเหลือเกิน ต้องสู้แล้วครับ สู้เต็มตัว อ่าดูสิ <laughs> มาถึงตรงนี้ สี่สิบหกแต้มนั้นดูนะครับว่าเอฟจะไล่ทันไหม
หก
ตอนนี้เลือกเอาครับ น้ำเงินหรือชมพูได้หมด เลือกชมพูนะครับ
เจ็ด
ถ้าภาสกรเสียเฟรมนี้ก็ถือว่าโชคไม่ดี
อืม
ลูกเมื่อกี้เอฟไม่ได้เจตนาจะแทงให้เช็ดนะครับ กะหนีธรรมดา โอ้โห ตอนนี้ เอาแดงลงเปิดดำอีก ทันแน่
สาม
โอ้โห แล้วแดงยืนอย่างนี้ไม่มีลูกติดชิ่งเลย
สี่
ดูนะครับ ช็อตนี้อาจจะได้เฟรมเลยนะครับ เนี่ยถึงกับได้เฟรมเลย
อืม
ยี่สิบเอ็ด
เป็นจุดเปลี่ยนของเฟรมนี้เลยก็ว่าได้
อืม
ยี่สิบสอง
ดูดีครับ ถอยหลังก็ได้
ยี่สิบเก้า
ไม่ไปไหนนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ แดงๆดำๆ อ้าว ไปกินน้ำเงิน ไปชมพูละ
สามสิบ
โอ้ ไม้นี้ น่าจะจบเลยนะ
สามสิบหก
อืมเนี่ยครับ
สามสิบเจ็ด
มามาจับได้ลูกเดียวนี่ปล้นได้เลยถ้าเสียเฟรมนะภาสกรก็ถือว่าโชคร้ายอ่ะเพราะว่าเขาเขากันได้ใช้ได้นะ
ครับ
สี่สิบ
ไม่มี
แต่ว่ามา
สาม
อะไรผิดเลยครับ
เออมาเจอลูกลูกสมกงของเอฟทีเดียว
สี่สิบสี่
โอ้ต่อแดงหลุมกลางนี่จบแล้วน้ำเงินไปหาเหลืองต่อเขียว
ห้าสิบ
เห็นเลยครับว่าเฟรมมันรออยู่แล้วนะครับ
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบหก
เกินครึ่งร้อยแล้วเฟรมเฟรมแรกก็แทงไปสองไม้ก็เก็บได้โอ้เอี้ยวตัวยังไง
ห้าสิบแปด
<laughs>
ยาวอย่างเงี้ย สูงยาวครับ
เออไอ้ลูกนี้จำไว้เลย
หกสิบเอ็ด
อื้อฮือ
ที่ทำให้ไฟก่อนนายกแต่ยากกว่านี้ของไฟ
หกสิบห้า
แต้มขาดไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องดูช็อตสำคัญเมื่อกี้เลยครับ เป็นเรียกว่าจุดเปลี่ยนของเกมเลย
เจ็ดสิบ
กันบางๆ
เจ็ดสิบ
อื้อฮือลูกโชว์ครับ
<laughs> ลูกสอดไส้ น่า
แปดสิบสามเทพชยาแปดสิบสามเทพชยาชนะเฟรมที่สอง
ปลื้มใจนะแฟนสนุกเกอร์นี่ หนาแน่นเลยครับที่ระยองเอาละครับ